ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เหยื่อโผล่ทั้งไทยและเทศนะครับร้องทนายอั๋นเจอทนายดังเรียกเก็บแต่ไม่ทำคดีให้ ก็อย่างที่บอกวันนี้เรื่องของทนายดังกำลังเป็นกระแสล่าสุดก็มีข้อมูลออกมาว่านะครับโผล่อีก 5 รายเหยื่อทั้งไทยและต่างประเทศร้องทนายอั๋นเนี่ยเจอทนายดังเรียกเงินหลักแสนหลักล้านแต่ไม่ทำคดีให้เผยลักษณะแผนประทุษกรรมคล้ายคลึงกัน 12 พฤศจิกายน 257 ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายภัทรพงศ์สุภักษรหรือว่าทนายอั๋นบุรีรัมย์ได้ออกมาเปิดเผยว่าตั้งแต่ปี 2561 จนถึงปัจจุบันได้มีผู้เสียหายทั้งอยู่ในประเทศไทยและอาศัยอยู่ในต่างประเทศที่ถูกทนายความชื่อดังที่กำลังตกเป็นข่าวอยู่ในขณะนี้หลอกเรียกรับเงินตั้งแต่หลักแสนบาทจนถึงหลักล้านบาทแต่ไม่ทำคดีให้ส่งข้อความและอัดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องราวที่เคยโดนทนายความคนดังหลอกมาร้องเรียนกับทนายอั๋นแล้วนะครับจำนวน 5 ราย รายแรกเป็นผู้เสียหายที่อยู่ในกรุงเทพมหานครที่เคยถูกหลอกเข้าสู่วงการบันเทิงไปจ้างทนายดังทำคดีแต่กลับไม่มีการทำคดีให้รายที่ 2 อาศัยอยู่ที่ต่างประเทศเป็นแฟนคลับที่ติดตามทนายดังทางโซเชียลเมื่อมีคดีเกี่ยวกับการฟ้องขับไล่กรณีบุกรุกที่ดินจึงได้ติดต่อไปหาทนายดังทำคดีให้ถูกเรียกเงิน 300,000 บาทแต่ผู้เสียหายนะครับ ไปนะครับ ได้ผู้เสียหายไปล่วงหน้าก่อน 150,000 บาทเป็นเงินสดแต่ไม่มีการทำสัญญาว่าจ้างโดยเอกสารการรับเงินไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปขณะรับเงินสุดท้ายก็ไม่มีการทำคดีให้ติดต่อถามความคืบหน้าก็ไม่พอใจและยังพูดในลักษณะข่มขู่อีก รายที่ 3 อยู่ที่จังหวัดนครปฐมว่าจ้างทนายดังให้ทำคดีขับไล่เรียกค่าทำคดี1 ล้านบาทผู้เสียหายวางเงินนะครับล่วงหน้าเนี่ยก่อน 500,000 บาทไม่มีการทำสัญญาว่าจ้างไม่ออกเอกสารรับเงินไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปขณะรับเงินเหมือนกันแต่เคสนี้ผู้เสียหายแอบถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานแต่ก็ไม่มีการทำคดีให้เคสที่ 4 เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์ที่แต่ปัจจุบันอาศัยอยู่ต่างประเทศถูกคนในวงการบันเทิงหลอกเงิน 600,000 บาทมีหลักฐานชัดเจนติดต่อจ้างทนายฟาร์มคนดังทำคดีให้ถูกเรียกค่าทำคดี 80,000 บาทแต่ทนายคนดังไม่เคยมาส่งแต่ทีมงานมาและเวลาที่ทีมงานในพื้นที่ก็ต้องจ่ายค่าเดินทางอีกครั้งละ 10,000 บาทแต่ไม่มีการฟ้องนับจบที่ชั้นอัยการสั่งไม่ฟ้องพอผู้เสียหายสอบถามข้อมูลว่าดำเนินการอย่างไรบ้างทำไมไม่ได้เข้าสู่ขบวนการของศาลทนายดังกลับไม่พอใจและรายที่ 5 เป็นชาวจีนว่าจ้างทนายคนดังนะครับคดีชู้สาวอัยการจ่ายเงินไปแล้ว1 ล้านแต่เรื่องไม่มีการคืบหน้าเตรียมบินมาไทย ทนายอั๋นระบุว่าจากข้อมูลที่ผู้เสียหายและรายละเอียดส่งมาร้องเรียน หรือแจ้งความกับตนเองลักษณะการกระทำของทนายดังมีแผนการประทุษกรรมคล้ายคลึงกันเช่น เรียกรับเงินไปแล้ว ไม่มีการทำสัญญาว่าจ้าง ไม่มีเอกสารในการรับเงิน ไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปรับเงิน ไม่มีการทำคดี ทวงถามนะครับแสดงอาการไม่พอใจพูดในลักษณะข่มขู่ลูกฟาร์ม โดยผู้เสียหาย 5 รายที่ส่งข้อมูล ร้องกับตนเองบางราย แค่อยากจะสะท้อนให้เห็นพฤติกรรมของทนายความคนดังแต่รายที่เสียหายหลายแสน จนถึงหลักล้านมีความประสงค์จะดำเนินคดีตามขบวนการ ทนายอั๋นยังฝากถึงผู้เสียหายรายอื่นๆด้วยว่านะควรจะออกมาสะท้อนถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น หรือใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย ส่วนที่ผู้เสียหายหลายคนไม่ออกมาเปิดเผยต่อสังคมนะก่อนหน้านี้เพราะกลัวเนื่องจากเขาเป็นทนายดัง แต่เมื่อความจริงเกี่ยวกับพฤติกรรมของทนายดังนั้นเริ่มปรากฏคนที่ตกเป็นเหยื่อก็กล้าที่จะออกมาเปิดเผยความจริงที่เกิดขึ้น ก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมที่ทำให้คนที่มีคดีนะเป็นที่ว่าจ้างฟาร์มนะครับจะได้ใช้วิจารณญาณในการเลือกว่าจ้างทนายความมากยิ่งขึ้นนะเพราะความจริงยังมีผู้ที่ประกอบวิชาชีพทนายความหมื่นคนบางคนไม่ออกสื่อแต่มีความรู้ความสามารถเยอะแยะมากมาย อันนี้เป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นนะครับว่ามีคนมาร้องทนายอั๋นเรื่องของทนายดังที่เป็นข่าวอยู่ณตอนนี้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตฟังครับ